สวัสดีครับ ผมก้องชัย ไฉนดอนเมืองครับ ก็ไฟต์นี้ครับก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับ เพราะว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากด้วยครับที่ได้มาชกคู่เอกนำรายการครับผมเพราะว่าจะได้มาชกคู่เอกเร็วขนาดนี้ครับผมก็เตรียมตัวมาดีมากครับไฟต์นี้ครับก็พี่คมเพชรเขาก็มีความแข็งแรง มีความแข็งแกร่งมีอาวุธหนักครับผมแต่ว่านวมมันเล็กครับแต่ถ้าโดนผมก็มีสิทธิ์ร่วงเหมือนกันครับสภาพร่างกายก็ตั้งแต่ชกเสร็จไฟต์ที่แล้วครับก็ พักได้ประมาณ 4-5 วันก็ซ้อมต่อรอรายการเลยครับพอรู้ว่ามีรายการชกกับคมเพชรก็ ซ้อมหนักมากครับผมสภาพเต็มร้อยครับผมไฟต์นี้ก็ชกกันก็น่าจะดุเดือดมากครับไฟต์นี้ครับเพราะว่าพี่เขาก็แข็งแรงผมก็มาสู้ครับผมจะจบยังไงผมไม่รับประกันครับแต่ถ้าผมมีโอกาสมีช่องผมก็จะน็อกให้ได้ครับผมครับฝากแฟนมวยเชียร์ ผมครับก้องชัย ไฉนดอนเมือง ในศึกONE Lumpinee 32ครับวันศุกร์ที่8กันยายนนี้เปิดช่อง 7 HD กดหมายเลข35ครับเวลา สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปแล้วเจอกันครับ ก้องชัย ไฉนดอนเมืองนะครับวันศุกร์นี้ทางช่อง 7 HD ครับ พี่คมเพชรครับก็มาสู้กันครับผม